ลามิน่าได้รับเกียรติสูงสุด แสดงวิสัยทัศน์ Rise to the Top ในฐานะฟิล์มกรองแสงอันดับหนึ่งณสาธารณรัฐประชาชนจีน คุณจันนภาสายสมร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเทคโนเซลเฟจำกัด ได้รับเชิญจากบริษัท Eastman Performance Film สหรัฐอเมริกา ผู้ผลิตฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคารลามิน่ารวมถึงฟิล์มกลุ่มพิเศษลูมาในการแสดงวิสัยทัศน์ ความสำเร็จก้าวสู่ฟิล์มอันดับหนึ่งอย่างยั่งยืน นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่สำคัญของลามิน่าฟิล์มในฐานะองค์กรธุรกิจฟิล์มกรองแสงหนึ่งเดียวในเมืองไทย ที่ได้รับเกียรติสูงสุดในครั้งนี้ โดยลามิน่าฟิล์มเป็นฟิล์มกรองแสงเพียงยี่ห้อเดียว ที่สามารถสร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เป็นต้นแบบการบริหารจัดการใน สาม ด้าน ได้แก่ด้านองค์กร ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการบริการ และด้านยุทธวิธีการขาย และการสื่อสารการตลาดที่ดีเยี่ยม มายาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปี นับตั้งแต่เข้าสู่ตลาดฟิล์มกรองแสงเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นอกจากนี้ บริษัทเทคโนเซลเฟจำกัด ในฐานะผู้จัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงคุณภาพสูง มืออาชีพระดับเอเชียแปซิฟิก ยังนำเข้าผลิตภัณฑ์ด้านยานยนต์อีกมากมาย